ครับ สวัสดีครับ บทเรียนชุดนี้เป็นบทเรียนชุดที่สี่นะครับสำหรับบทเรียนตัวนี้เราจะมาปรับปรุงตัว J เอ่อ JText Area ฮะ แล้วก็จะเป็นการเพิ่มในส่วนของ Text Panel ขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองทำดูปึ๊บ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 โอเค และจะมีการใช้ JScrollPane ก็คือส่วนแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวปิดไปก่อนโอเค ตัวนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ เราจะเปิดไฟล์งานตัวเดิม ก็คือจากบทที่สามนะครับ แล้วมาแก้ไข ก็เปิดแค่ main frame ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเซฟ เซฟใหม่ ผมจะเซฟไว้ใน Swing สี่ เซฟทับเลย อ่า โอเค ทีนี้เพิ่มคลาสขึ้นมาอีกหนึ่งคลาสนะครับ ถ้าเป็นใช้ Text Editor ก็จะเป็นการเพิ่มไฟล์ขึ้นมา โอเค แล้วก็เซฟเป็นตั้งชื่อเป็น Text Panel Text Panel โอเค แล้วก็ในไฟล์ Text Panel เราจะ import ตัว JPanel ขึ้นมา import ซึ่งจะอยู่ใน javax นะ swing dot j jpanel ประกาศคลาส public class text panel extend ด้วย extend j panel แล้วก็ อ่ะทีนี้เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อน ทีนี้กลับไปที่ main frame ที่เราเปิดขึ้นมา แล้วก็แก้ไขในส่วนของ JText area คือเราจะย้ายของเราจะย้ายส่วนของที่เป็น JText area นะ เข้าไปใน Text Panel เหตุผลที่ต้องทำอย่างนั้นก็คือ อ่ะเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีแล้วกัน อธิบายตอน ตอนท้ายนะ เดี๋ยวตอนนี้ทำทำไปก่อน JText area เปลี่ยนนะ ก็ใช้เป็น text panel ก็คือเราจะอิง จากตัวเนี้ย text panel ชื่อ text panel text panel ตั้งชื่อตัวแปรว่า panel text panel อ่า อันนี้จะเป็นตัวแปรเล็ก ตัว t เล็กนะฮะ JText area ตรงนี้เราก็ไม่ใช้แล้วก็เอาออก นะครับ ตัวนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ก่อน มาตรงส่วนของ เออตรงนี้ เปลี่ยน ที่ text panel ให้เป็น text panel อ่าโอเค ในส่วนนี้บรรทัดที่ ยี่สิบเก้า ก็เปลี่ยนจากการ add เป็น add text panel แทน โอเค เดี๋ยวเราจะลอง รันดู อันนี้ปิดไปก่อน เปิด เปิดขึ้นมา ซี ดี เออ ถูกแล้ว learn swing สี่ ปึ๊บอ่า compile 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 รอ compile แป๊บหนึ่งนะ โอ้ผิดซะแล้ว T E X T panel ผิดตรงไหนเนี่ย หนึ่ง error private text panel text panel อืม โอเคครับ เดี๋ยว อันนี้เซฟหรือยังวะ โอ้ยอันนี้ยังไม่เซฟ ลืมไป เดี๋ยวลอง compile ใหม่อีกทีครับ อ่า โอเค เมื่อกี้ยังไม่ได้เซฟ จะว่าแล้วก็ลอง ลองรันดู โอเค เอา อ่า มันจะได้แบบนี้นะ แต่ตัวนี้ก็จะยัง ยังพิมพ์อะไรไม่ได้นะครับ คลิกตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค ปิดไปก่อน Text Panel ตอนนี้ก็ในไฟล์ของ mainframe ก็จะเรียกใช้ Text Panel ได้แล้ว จากการประกาศ Object ตรงนี้เราก็มาเรียกแอปเข้าสู่ JFrame ก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาแก้ไขไฟล์ Text Panel เพิ่ม constructor เข้าไปนะครับ public ก็เป็น text panel ปุ้งปิ้ง constructor constructor ใน constructor ก็จะมีการกำหนดคุณสมบัติของ text panel ด้วย ก็คือเราจะเอา text area เข้ามาเข้ามาใช้ในส่วนของ text panel ตรงนี้นะตอนนั้น import อีก import x dot swing dot j text j text area นะครับ ทีนี้ import ในส่วนนี้เข้ามาแล้ว ก็กำหนดคุณ private นะ j text area ชื่อ text area ได้ตัวแปรตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ก็มากำหนดตรงนี้อีกทีหนึ่ง text area เท่ากับ new text area ปุ้งปุ้ง <coughs> อ่าเนื่องจากมันเป็น panel เราก็จะมีการ เอ่อ เราจะสังเกตตัวนี้ JFrame เราจะมีการเซต ในตัว panel เราก็จะเซตเหมือนกันนะฮะ ฉะนั้นก็ไปเลยก็ได้ ก็ ขี้เกียจพิมพ์นะเริ่มขี้เกียจละ set layer เป็น border layout นะฮะ ก็ถ้าเรามีการเซตแบบนี้ เราก็ต้อง import import อีกตัวหนึ่งใช่ไหม import เช่นกัน Java A W T นะฮะ พวก layout ต่างๆ จะอยู่ในส่วนของ A W T ทั้งหมด นะครับ ก็เป็น bar layout นะ border layout นี้ก็ หลังจากที่เรามี layout แล้ว อ่าสร้าง layout แล้ว เราก็จะ add text area เข้าไป ใน text panel อ่ามันต้องมีคำสั่ง add ทีนี้ก็ add ปึ้งปึ้งเข้าไป แล้วก็ text area เป็น border layout เหมือนเดิม ก็คือ center นะครับ โอเค ตอนนี้ได้เป็น text text area แล้ว add เข้าไป แล้วเราลองลองรัน อันนี้ไม่ได้ผลยังมันเป็นตัวเก่านะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จะมีปัญหาคือมันไม่ค่อยจะ compile อะไรให้ เดี๋ยวผมลองติดคอมเมนต์ตรงนี้ก่อน ติดคอมเมนต์ไว้ก่อน แล้วก็ compile รันดิ มีไหม อืม แล้ว เอาคอมเมนต์ออก เอาคอมเมนต์ออก ลองรันไหม รันใหม่ Compile เอ้ run โอเคฮะ เราจะพิมพ์ได้ เรียบร้อย เมื่อกี้มันเป็น คำสั่งมันยังอยู่ใน cache อยู่ ก็เลย เราก็ต้องไป ทำอย่างนั้นแหละ <laughs> วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะ อืม ตอนนี้เราก็จะพิมพ์ได้ แต่ จะยังคลิกตรงนี้ไม่ได้นะครับ การพิมพ์แบบนี้ถ้าพิมพ์ ถ้าพิมพ์ยาวๆไปอย่างเงี้ย มันจะไม่มีการเลื่อนให้ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มอีกคำสั่งหนึ่งก็คือ jscrollPane จะไว้ทำอะไรเดี๋ยวเราจะรู้ import ทั้งนั้น import อีก จะอยู่ในส่วนของ jscrollPane จะอยู่ในส่วนของ javax import javax swing j scroll ตัว s ไปไหนอะ s select ดิ jscrollPane อ่า แล้วก็ เวลา add แล้วก็มา add ใส่ เป็น j scroll เขียนผิดแล้ว j scroll เอ้า pane อ่าโอเค เดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีก <laughs> แบบแบบเดิมเลย เดี๋ยวปิดไปดีกว่าเพื่อ เอ่อ โอเค เปิดขึ้นมาใหม่ Java E A learn swing C Java C เป็น app j Java Java app เดี๋ยวผมลองใส่ดู อ้าวไม่มีการเลื่อน ปัญหายังเป็นเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บ อ่า ลอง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 ใหม่ดู อ่าโอเค จะสังเกตนะครับ มันจะมี ตัว scroll เลื่อน เพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ยังคลิกอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวปิดไปก่อน ก็กลับไปที่ text panel ตัวเดิม เราจะสร้าง method อีกตัวหนึ่งก็คือ method ที่ใช้ เวลา method ที่ใช้ในการเวลาเออเราเราคลิกปุ่มให้มัน ทำข้อความให้เราเหมือนกับ ตัวอย่างในในบทที่สาม แต่เราจะมาทำใน text panel ทีนี้เราสร้างเป็น method แล้วก็ให้ใช้ main frame ประกาศใช้ประกาศเรียกใช้ อ่าโอเค ประกาศ method เป็น public public void void แล้วก็ชื่อ method ว่า append append text เป็น ในตัวนี้ก็จะเป็น รับข้อมูลมาแบบ text string text เนี่ย โอเค ปึ๊บ เราจะกำหนด ตัวข้อความเนี่ยกำหนดไว้ใน text panel ไอ้ text area ก็ เป็น text area dot append แล้วก็ xt นี่ก็คือส่วนที่เราที่เรารับข้อความ เราจะรับข้อความมาแล้วค่อยกำหนดลงใน method นี้ method นี้จะเป็นตัวกำหนดฮะ เป็นตัวที่รับข้อความมาแล้วก็ กำหนดเข้า text area เราจะจะเรียกใช้ตรงไหนอ่ะ อ่า ตรงนี้ที่เราคอมเมนต์ไว้เราคอมเมนต์ออกนะ เป็น text text panel อ่า นี่คือ text panel เราก็จะเรียกใช้ text panel จากส่วนนี้ นะครับ นี่คือ text panel ก็คือชื่อไฟล์เนี่ย text panel ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแปร อันนี้ก็จะเป็น method ตั้งชื่อว่าที่เราตั้งชื่อไปเมื่อกี้ก็คือ append text ตัวนี้คือสิ่งที่ค่านี้จะส่งเข้าไป นะครับ ส่งเข้ามาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการ text area ตรงนี้ก็จะกำหนด เดี๋ยวเราจะลองดู เอาเซฟไปก่อน เซฟ เซฟทั้งสองไฟล์นะครับ อย่าลืมนะครับ <coughs> เอาปัญหาเมื่อกี้นี่สงสัยผมลืมเซฟนะฮะ compile ว่า โอเคครับ เดี๋ยวลองคลิก กึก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 อ่าก็จะมี scroll pane เลื่อนลงมาแล้วก็ นะฮะ ทีนี้เหตุผลว่า ทำไมเราถึงต้อง ต้องแยกออก อ่า จะเราจะสังเกตว่า ในไฟล์ของ mainframe เนี่ย จะเป็นการรวมเอาได้หลาย component เข้ามา เพราะฉะนั้น ในการจัดการ component แต่ละประเภท เช่น ในเผื่ออนาคตว่าเรามีเมนู เรามีเมนูขึ้นมา ซึ่งเมนูนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาทำในอีกบทเรียนหน้า เมนูเราจะมีการกำหนด layout เป็นแบบ flow layout นะฮะ ซึ่ง mainframe มันมันจะกำหนดไปแล้วว่า ให้เป็น border layout นะครับ ทีนี้ในการดึงเข้ามา เราจะมาทำรวมกันก็ไม่ได้ เพราะว่า ก็เพื่อความสะดวกในการจัดการนะ เราจะจัดการเมนูเราก็เข้าไปใน ส่วนของ toolbar อะไรประมาณนี้ เราจะสร้าง เมนูขึ้นมา ก็สรุปก็คือเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการแล้วก็ ให้เป็นหลักของการเขียนโปรแกรมแบบ โอ โอ พี นั่นเอง นะครับ ตอนนี้ก็ พอเป็นน้ำจิ้มเอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับบทเรียนตอนที่สี่นี้ สวัสดีครับ